สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Fix Ink Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้มีสินค้ามารีวิวนะครับ คือเครื่อง Laser cut นะครับ ขนาด สี่สิบ วัตต์นะครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวให้ดูนะครับ ว่าเครื่องตัวนี้นะครับสามารถตัดอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็ใช้ตัดอะไรบ้างนะครับ ส่วนขั้นตอนการใช้โปรแกรมนะครับ ก็จะอยู่ อี พี ต่อไปนะครับ ผมก็จะทยอยลงคลิปให้นะครับขอบคุณลูกค้านะครับที่กดติดตามนะครับ กดไลค์นะครับ และคอมเมนต์ต่างๆนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูหน้าเครื่องกันก่อนเลยนะครับ ตรงหน้าเครื่องตรงด้านบนนะครับ จะเป็นสวิตช์ควบคุมไฟทั้งหมดนะครับ ต่อมาสวิตช์ด้านล่างนะครับ จะเป็นสวิตช์ power ปิดเปิดนะครับ ส่วนอีกสองตัวก็จะเหมือนกันนะครับ ส่วนปุ่มตรงนี้นะครับ จะเป็นปุ่ม test แสงของเลเซอร์นะครับ ต่อมาที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ เป็นการเพิ่มหรือว่าเบาความแรงของเลเซอร์นะครับก็จะมีตั้งแต่ สิบ นะครับ เพิ่มทีละ สิบ หรือว่าเพิ่มทีละ หนึ่ง นะครับ หรือเพิ่ม ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นลบนะครับ กดใช้งานเหมือนกันเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการรีวิวใช้ตัดอะไรบ้างนะครับ ก็ผมจะถ่ายไว้นะครับ แล้วก็มารีวิวให้ลูกค้าดูนะครับ เป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับสำหรับลูกค้าหลายๆท่านนะครับ ที่สนใจเครื่อง Laser cut นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นขนาด สี่สิบ วัตต์นะครับ ก็ถือว่าไม่แรงมากไปนะครับ แล้วก็ไม่เบามากไป อ่ะ เดี๋ยวไปดูรีวิวกันเลยนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับผมสำหรับชิ้นงานต่างๆนะครับที่ชมกันเมื่อกี้นะครับ ก็สามารถทำงานได้หลากหลายนะครับสำหรับเครื่อง Laser cut สี่สิบ วัตต์ตัวนี้นะครับ สามารถทำได้ทั้งแกะสลักนะครับ หรือว่าไดคัตตัวหนังสือนะครับ หรือว่า ทำตรายางนะครับ ก็สามารถทำผลงานออกมาได้เป็นที่น่าพอใจเลยทีเดียวนะครับ บริษัทของเรานะครับจำหน่ายเครื่องพิมพ์สร้างอาชีพต่างๆนะครับ พร้อมวัสดุเครื่องพิมพ์และหมึกต่างๆนะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อได้ที่ Line Account Fix Ink นะครับ แฟนเพจ Facebook นะครับ ช่องทาง YouTube นะครับ คอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ด้านหน้าจอบนนี้นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ พบกันในรีวิวต่อไปนะครับ สวัสดีครับ